บางคนก็บอกว่าใส่แล้วหล่อนะครับหน้ากาก GQ ผมก็เลยอยากลองดูบ้างนะครับ อันนี้ใส่แล้วหล่อนะครับ แล้วมีหน้ากากอีกชนิดนึงนะครับ ใส่แล้วรวยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้หน้ากากอนามัยนะครับ ปัจจุบันนะครับเราก็จะเห็นหน้ากากอนามัยนะครับออกมาหลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายสีสันนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับที่เราได้หันมาใส่หน้ากากอนามัยกันนะครับ ซึ่งเป็นการป้องกัน เชื้อโรคโควิดด้วยนะครับ ก็เลยลองมาเทียบกับตัวเองนะครับว่าเอ๊ะตั้งแต่เราใส่หน้ากากอนามัยมานะครับ ตั้งแต่เรามีการป้องกันตัวเองดูแลตัวเองที่ดีขึ้นนะครับ ตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภานะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เคยเป็นหวัดเลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับ เราได้มีการดูแลสุขภาพ ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีการป้องกันเชื้อโรคมากยิ่งขึ้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนละกัน อันนี้ก็จะเป็น แผ่นกรองนะครับ แผ่นกรองที่ปิดตรงจมูกตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะสวมหน้ากากทับไปอีกทีนึงนะครับ จะเป็นหน้ากากแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง หรือว่าจะเป็นหน้ากากผ้าก็ได้นะครับ บางท่านนะครับอาจจะมีทาลิปสติกไว้ หรือว่ามีแป้งอะไรต่างๆนะครับ ตามที่ทาบริเวณบนใบหน้านะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการ ช่วยซับ ไม่ให้ผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยเปื้อนด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้แล้วทิ้งนะครับ ซึ่งหน้ากากที่ใช้แล้วทิ้งที่ใช้ในวงการแพทย์ก็จะเป็นหน้ากากคล้ายๆลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะคุ้นชินตากันอยู่แล้วนะครับ อันเนี้ย ก็มีคุณสมบัติที่ดีนะครับในการป้องกันนะครับ หน้ากากแบบนี้นะครับ เวลาใส่นะครับ จะมีหูเกี่ยวตรงนี้นะครับ ก็คล้องเข้าไปนะครับ เราสังเกตได้ว่า เอ๊ะ จะใส่ด้านไหนดีนะครับ อันดับแรกเลยก็ให้ดูลวดก่อนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะไม่มีลวดนะครับ ตรงนี้จะมีลวดนะครับ ก็เอาลวดเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือ ทาบบนจมูกนะครับ แล้วตรงส่วนที่ไม่มีลวดก็อยู่ทางด้านใต้คางนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ จะหันด้านหน้าหรือว่าด้านหลังดีนะครับ ที่เป็น สีเข้มกับสีอ่อนนะครับ บางคนอาจจะมองว่าสามารถใส่ได้2ด้านนะครับ จะเอาด้านสีเข้มออกก็ได้ หรือว่าจะเอาด้านสีอ่อนออกก็ได้นะครับ แต่สำหรับโดยส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ย ผมก็มักจะเอาด้านสีเข้มออกด้านนอกนะครับ เพราะว่า สังเกตตรงนี้นะครับ จะมีรอยพับอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีรอยพับอยู่ ก็คือรอยพับเนี่ยนึกถึง การมุงกระเบื้องหลังคานะครับ ที่เวลาฝนตกลงมาก็จะ ลาดลงมาเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรากลับอีกด้านหนึ่งนะครับ เอาด้านสีอ่อนออกนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะเป็นร่อง อันนี้เท่ากับว่าเรายินยอมให้พวกเศษฝุ่นเศษผงอะไรต่างๆนะครับ เข้ามาอยู่บริเวณตามร่องนี้ได้นะครับ เพราะว่าในขณะที่เราสวมใส่เนี่ย มันก็จะลงร่องมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าหากว่า เราเอาฝั่งด้านสีเข้มออกนะครับเวลามีพวกเศษฝุ่นเศษผงเศษละอองเนี่ยก็จะ รูดลงไปเลยนะครับจะไม่ได้มีตัวดักไว้นะครับลองสังเกตดูนะครับแบบนี้นะครับจะมีร่องอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็นึกถึงแบบ กระเบื้องมุงหลังคานะครับที่ฝนหรือว่าน้ำเนี่ย ผ่านลงมาเลยนะครับ อันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะครับ เวลาใส่ก็เกี่ยวไว้ที่หูนะครับ เกี่ยวไว้ที่หูแบบนี้นะครับแล้วก็รูดลงมานะครับให้ปิดใต้คางนะครับแล้วก็ บีบเบาๆนะครับ อย่าบีบแรงนะครับเดี๋ยวเจ็บจมูกครับ นะโอเค อ้อนี่นะครับบีบเบาๆนะครับแล้วก็ให้เป็นโครงรูปเข้ากับหน้านะครับพยายามให้ ชิดใบหน้ามากที่สุดนะครับเพื่อ ป้องกันนะครับ นี่นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้หน้ากากแบบนี้นะครับหรือว่าหน้ากากผ้าที่ ไม่มีสายคล้องตรงคอนะครับด้านหลังนะครับก็มีโอกาสที่จะหลุดแล้วก็ปลิวออกได้นะครับบางทีเราอาจจะ ทำธุระอยู่คนเดียวบ้างก็อาจจะมีการ ไว้แบบนี้บ้างนะครับเกี่ยวไว้ที่หูบ้างซึ่งผมเนี่ย บางทีอยู่คนเดียวหรือว่าทำธุระคนเดียวก็ บางทีเกี่ยวไว้ที่หูบ้างเวลาพอจะหยิบใช้ขึ้นมาลมพัดปลิวไปเลยนะครับก็ อันนี้เขาก็จะมี วิธีแก้นะครับก็คือเราก็ไปหาสาย แบบนี้นะครับที่เป็นสายคล้องนะครับ ที่เป็นสายคล้องแบบนี้นะครับ เราก็มาคล้องกับแมสนะครับอันนี้ ซึ่ง อันนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่นะครับก็คล้องนะครับ เวลานั้นเราก็ ปลดออกนะครับ ก็จะยังอยู่นะครับ นี่นะครับก็ไม่หล่นไม่ปลิวไปตรงไหนนะครับ ซึ่งก็ได้นะครับ สะดวกเลยนะครับก็สายแบบนี้นะครับก็มีขายตาม ท้องตลาดทั่วไปนะครับผมได้มีโอกาสไปเดินเที่ยวแถวตลาดน้ำนะครับก็เลย เห็นร้านขายนะครับก็เลยไปซื้อมาก็เลยถามเขาว่าเส้นละเท่าไหร่เขาก็บอกว่าเส้นละ20 บาทนะครับก็เลยโอเคเรา ก็เลยตัดสินใจไม่ยากนะครับก็20 บาทก็เลยซื้อมานะครับแต่หลังจากซื้อมาแล้วเมื่อตอนเช้านะครับ ตอนบ่ายนะครับไปเจอตามหน้าโรงเรียนนะครับ ก็ถามเขาว่าเท่าไหร่ครับเขาก็บอกว่าเส้นละ10 บาทครับ ก็โอเคครับอันนี้20อันนี้10 บาทเหมือนกันเลยครับ พอตกกลางคืนนะครับ มีโอกาสได้เข้าอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ดูผ่านเว็บพวก Shopee อะไรต่างๆนะครับก็เห็นสายแบบนี้นะครับขายอยู่5 บาทนะครับก็โอเค นี่ก็เป็นเรื่องของสายนะครับ20 บาท10 บาท แล้วก็ในอินเทอร์เน็ตนะครับ5 บาท6 บาทนะครับก็ ลองไปหาดูกันได้นะครับก็แล้วแต่นะครับเป็น ความสะดวกนะครับในการจัดซื้อจัดหานะครับก็ว่ากันไป คราวนี้ มาหน้ากากอันต่อมาบ้างนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับลักษณะที่เป็นผ้านะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับก็อันนี้มีราคา50 บาทนะครับ ลองมาแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับ50 บาทอันนี้จะเป็นสายกลมนะครับอันนี้จะเป็นสายแบนๆนะครับ ลักษณะเป็นสายกลมแบบนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีกันหลุดเหมือนกันนะครับ ไว้คล้องคอนะครับเราก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับความสั้นความยาวนะครับแบบนี้นะครับ ปรับความสั้นความยาวได้นะครับ ก็เลือกดูนะครับให้ ไม่ยาวเกินไปนะครับ ส่วน เดี๋ยวนะผมดูก่อน นี่นะครับตรงนี้ก็เขาก็เย็บมาอย่างดีนะครับมีไว้ที่รูดด้วยนะครับ รูดปรับระยะใบหูของเรานะครับ เป็นผ้าโอเคอันนี้ยังไม่ได้ซักนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองเทสก่อนละกันนะครับ นี่นะครับใส่ เป็นไงครับ นี่นะครับเราก็จะเกี่ยว นี่ครับ ให้ดูด้านซ้ายนะครับ ให้ดูด้านขวานะครับก็ค่อนข้างสะดวกนะครับเป็นหน้ากากผ้าแล้วก็ มีสายคล้องด้วยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า มันจะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับสมมุติว่าถ้าเราขยับปากพูดนะครับ ก็สักพักหนึ่งก็จะไหลลงมาแบบนี้จะ ไม่ได้ปิดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีลวดนะครับไม่มีลวดตรงบริเวณสันจมูกนะครับถ้าเป็นหน้ากากผ้าแบบนี้นะครับแล้วไม่มีโครงลวดนะครับโอกาสที่จะหลุดลื่นเนี่ยผมว่ามีบ่อยได้เลยนะครับก็ ทำให้เราต้องมาขยับบ่อยๆนะครับการขยับบ่อยๆก็เท่ากับว่า มือเราที่ไม่ทราบว่าไปสัมผัสอะไรมาบ้างนะครับ ถ้าไม่มีเชื้อโรคก็ดีไปนะครับก็ มันจะทำให้เรามาจับบริเวณหน้ากากแล้วก็ใบหน้าอยู่บ่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาอีกข้อหนึ่งนะครับก็ อันนี้หน้ากากผ้านะครับ ก็อันนี้ก็ดีหน่อยนะครับมีสายคล้องมาให้ด้วยนะครับบางหน้ากากผ้าบางชนิดนะครับก็จะไม่มีสายคล้องมาให้แต่สายแบบนี้ผมว่าก็อาจจะ บาดหูเหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างมีความคมนิดหน่อยนะครับ เวลาที่เราเลือกซื้อนะครับก็ลองดูเชือกที่ไม่คมมากนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้แกะดูก่อนนะครับตอนเลือกซื้อนะครับ คราวนี้มาถึง หน้ากากชนิดนี้บ้างยี่ห้อ GQ นะครับซึ่งมีทั้ง สีน้ำเงินแล้วก็สีขาวนะครับอันนี้คนก็กำลังนิยมเลยนะครับ แต่ชิ้นเนี้ยมีราคา150 บาทนะครับแต่ว่า150 บาทเนี่ยก็มีการเคลมว่าสามารถซักได้ถึง30 ครั้งนะครับแล้วก็ป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นละอองอะไรต่างๆแล้วก็ไม่ทำให้ระคายเคืองใบหน้าด้วยนะครับ นี่นะครับจากตามโฆษณาของ ด้านหน้าของผลิตภัณฑ์นะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ผมยังไม่เคยใช้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะลองมาแกะกันเลยนะครับ ก็150 บาทนะครับถ้าซักได้30 ครั้งก็เฉลี่ยแล้วก็ตกประมาณวันละ5 บาทนะครับก็ ลองพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูบ้างนะครับ ผมว่าก็คล้ายๆกับอันนี้เลยนะครับที่อันนี้ที่ทำออกมานะครับ นี่ก็จะเป็น อ๋อ ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ดีนะครับมีโครงลวดนะครับ150 บาทอันนี้50 บาทนะครับไม่มีโครงลวดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีโครงลวดโครงลวดเนี่ยก็ทำให้รู้ได้เลยว่าจะต้องอยู่ด้านบนของสันจมูกนะครับเพื่อป้องกันการลื่นหลุดลงมานะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นสายกลมเหมือนกันนะครับ ก็สัมผัสก็ อันนี้จะมีความคมกว่าเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็จะ อาจจะมีความนุ่มหน่อยนะครับอันนี้จะมีความแข็งเล็กนิดหน่อยนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สายรูดนะครับ ก็อันนี้ไม่มีตัวล็อกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ระวังด้วยนะครับบางทีถ้ารูดแรงก็อาจจะหลุดออกได้นะครับ ก็สวมใส่เข้าไปนะครับก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ซักเหมือนกันนะครับมาใหม่ๆเลย เราก็ลองปรับดูก่อนนะครับค่อยๆดึงทีละข้างครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ก็ ผมว่าปรับระยะนี้ก็โอเคแล้วครับไม่ได้สั้นหรือยาวมากนะครับ นะครับ โอเคเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าพูดเนี่ยก็จะ มีการลื่นหลุดนิดหน่อยนะครับ เราก็อาจจะ กดให้เข้าบริเวณสันจมูกหน่อยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ลื่นหลุดลงมานะครับหายใจได้ คล่องดีนะครับก็รู้สึกว่ากระชับใบหน้าดีนะครับแล้วก็เข้ารูปดีนะครับแล้วก็ไม่ เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ นะครับ ขออนุญาตถอดก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเย็บตรงด้านล่างอีกนิดหน่อยนะครับ ก็นี่นะครับป้องกันคล้องเวลา ที่เรา ไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็บางทีเราอาจจะก้มหยิบอะไรต่างๆนะครับถ้าหากว่าหน้ากากพวกนี้นะครับตกหล่นไปที่พื้นแล้วเนี่ยก็จะสัมผัสกับสิ่งสกปรกได้นะครับเพราะว่า เราใช้หน้ากากในการป้องกันจมูกนะครับถ้าหากว่าพื้นที่ตกลงไปมีฝนตกด้วยมีความเหนอะเฉอะแฉะด้วยแล้วก็คราวนี้งานเข้าเลยนะครับการที่มีสายแบบนี้ ก็จะช่วยเราได้ส่วนหนึ่งนะครับในการป้องกันการลื่นตกลงมานะครับนี่เป็นหน้ากากยี่ห้อ GQ นะครับซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับบางคนก็บอกว่าใส่แล้วหล่อนะครับหน้ากาก GQ ผมก็เลยอยากลองดูบ้างนะครับอันนี้ใส่แล้วหล่อนะครับแล้วมีหน้ากากอีกชนิดนึงนะครับใส่แล้วรวยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ นี่นะครับหน้ากากนี้นะครับใส่แล้วรวยครับ รวยตั้งแต่ตอนแรกเลยครับเพราะว่าได้มาฟรีครับ <laughs> ก็คือหน้ากากนี้นะครับเป็น หน้ากากผ้ามัสลินนะครับยันนะปัตตลอด กองทุนหลวงพ่อพูนนะครับเพื่อสาธารณสงเคราะห์หลวงพี่น้ำฝนนะครับนี่นะครับเป็นหน้ากากกองทุนนะครับกองทุนหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งวันหนึ่งผมได้มีโอกาสไปกราบนมัสการหลวงพี่ที่วัดปากน้ำนะครับแล้วหลวงพี่ท่าน ได้รับมาหลายชิ้นนะครับแล้วก็ท่านก็เหลืออยู่ชิ้นหนึ่งนะครับเป็นชิ้นสุดท้ายท่านก็บอกว่า โอเคเจอเราแล้วก็มีสิ่งนี้มอบให้นะครับก็เป็นหน้ากากผ้านะครับ ก็เลยกราบขอบพระคุณหลวงพี่ด้วยนะครับก็เลยได้หน้ากากผ้าชิ้นนี้มาใช้นะครับเป็นหน้ากาก ผ้ายันก็ว่าได้นะครับ แกะเลยนะครับ นี่นะครับ หน้ากากผ้าก็อันนี้มีวิธีใช้ด้วยนะครับที่ใส่มาให้ในถุงนะครับดีมากเลยครับ วิธีทำความสะอาดผ้าหน้ากากมัสลินยันนะปัตตลอดข้อ 1 ควรซักหน้ากากด้วยการซักมือเท่านั้นข้อ 2 ใช้น้ำสบู่อ่อนน้ำยาซักผ้าเด็กน้ำยาฆ่าเชื้อในการทำความสะอาดหลีกเลี่ยงการใช้แปรงและน้ำยาปรับผ้านุ่ม ซึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะครอบคลุมเลยนะครับกับพวก ที่เป็นหน้ากากผ้านะครับก็หลีกเลี่ยงการใช้แปรงนะครับเพื่อป้องกันถนอมใยผ้าไม่ให้เป็นขุยนะครับ ควรแยกภาชนะในการทำความสะอาดแล้วก็ 4 นำไปตากในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทจนแห้งสนิทก่อนกลับมาใช้ใหม่ นะครับข้อมูลอ้างอิงจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนและหน่วยงานพันธมิตรได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาและสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์ วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม นี่นะครับมีข้อแนะนำในการใช้ด้วยนะครับดีมากเลยนะครับทำให้ ได้ความรู้ไปด้วยนะครับ แกะสติกเกอร์ออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ หน้ากากอันนี้นะครับใส่แล้วรวยครับ เพราะว่า เป็นหน้ากาก ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ตามตำนานถือว่าเป็นคหบดีที่ เป็นพ่อค้าวานิชนะครับที่ทำการค้าขายนะครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็มีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะครับสำหรับใครที่เป็น พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าประชาชนที่อยากมี ทรัพย์สินร่ำรวยเงินทองนะครับ ส่วนมากก็จะนิยมท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นธนบดีนะครับ ธนบดีก็คือเป็นเจ้าแห่งทรัพย์นะครับ ธนะก็แปลว่าทรัพย์สินเงินทองนะครับ บดีก็มาจากคำว่าปฏิแปลว่าผู้เป็นใหญ่นะครับ ก็คือผู้เป็นเจ้าแห่งทรัพย์นั่นเองนะครับ ก็ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะครับที่มีหน้าที่ปกปักอารักขาประจำอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับ นี่นะครับเป็นหน้ากากอนามัยที่ใส่แล้วรวยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองสวมดูเลยนะครับ อันนี้ก็ดีนะครับไม่เจ็บหูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นยางยืดนะครับ เป็นยางยืด ก็ค่อนข้างพอดีนะครับ ลองดูกับ GQ นะครับ นี่เป็นหน้ากากสีดำนะครับ สายคล้องอันนี้นะครับ จะเป็นพลาสติกนะครับ ตรงหูตรงนี้นะครับ ก็เราก็ค่อยๆเกี่ยวเข้าไปนะครับ ไม่ต้องดันแรงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะเกิดการหักได้นะครับ นี่นะครับลูดเข้าไป ก็ไล่สายดีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เกี่ยวเข้าไปครับ ก็คล้องได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็คล้องหูเข้าไปนะครับ ก็สายคล้องแบบนี้นะครับ เข้ากับหน้ากากอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่มีสายมาด้วยนะครับ ก็รู้สึกให้ความกระชับดีเหมือนกันนะครับ หน้ากากผ้าแบบนี้นะครับ หน้ากากนี้นะครับ ใส่แล้วรวยครับ ก็ คือเป็น ความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับ ของท้าวเวสสุวรรณนะครับสำหรับใครที่นิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ สังเกตว่าด้านหลังเนี่ยตรงนี้นะครับ จะมีร่องด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีร่องที่สามารถทะลุได้เลยนะครับ นะครับ เป็น เหมือน2ชั้นเลยนะครับ ดีไซน์ได้สวยงามดีนะครับ นะครับ สำหรับอันนี้นะครับจะเป็นหน้ากากป้องกันใบหน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะของแผ่นฟิล์มนะครับ หรือว่าเป็นแผ่นพลาสติกนะครับก็บอกว่าก่อนจะใช้งานนะครับ จะต้อง ลอก แผ่นพลาสติกออกก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นแผ่นฟิล์ม นี่นะครับ ก็จะดึงมา ถ้าเราไม่ดึงอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะขุ่นๆนะครับ นี่ออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ แผ่นฟิล์มก็จะมี2ด้านเลยนะครับที่ปิดพลาสติกไว้นะครับเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมครับนี่นะครับก็จะใส่แล้ว นี่นะครับมีด้านหน้ากับด้านหลังนะครับนี่ก็จะเป็นแว่นนะครับ เราก็ เกี่ยวเข้ากับรูตรงนี้นะครับ ปิดเข้าไป แล้วก็ ตรงนี้นะครับอีกด้านหนึ่ง เขาก็จะมีรูมาให้พอดีนะครับนี่นะครับหลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็สวมเข้าไปนะครับเหมือนสวมแว่นตานะครับ นี่ก็ไม่หลุดง่ายนะครับ ถือว่า แน่นเลยนะครับก็ขยับขยับอย่างนี้ไม่หลุดเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับเพราะว่า แมสลักษณะแบบนี้นะครับจะช่วยใช้ป้องกันและลดการกระจายของละอองน้ำลายที่เกิดจากการไอจามหรือสนทนานะครับมา บางทีเนี่ยบุคคลที่อยู่ในภาวะสถานที่ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับก็จะป้องกันได้ดีนะครับเพราะว่า ป้องกัน เชื้อโรคนะครับจากการไอการจามต่างๆนะครับที่จะเข้ามาสัมผัสบริเวณดวงตาแล้วก็บริเวณใบหน้านะครับที่แมสลักษณะแบบนี้นะครับคลุมใบหน้าไม่หมดนะครับใช้แบบนี้นะครับก็จะเป็นการป้องกัน2ชั้นนะครับก็คือ ป้องกันเชื้อโรคนะครับเข้าสู่บริเวณจมูกระบบทางเดินหายใจแล้วก็ป้องกันการไอการจามนะครับที่จะเข้ามาสู่บริเวณดวงตาแล้วก็สัมผัสกับใบหน้านะครับเฟสลักษณะแบบนี้ก็จะช่วยป้องกันได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่ ส่งต่อถึงทุกคนนะครับในการหาอุปกรณ์ต่างๆในการป้องกันตนเองนะครับเพื่อ เราจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับท้ายสุดนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเพื่อตนเองและคนที่คุณรักนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้ใส่แล้วหล่อครับ อันนี้ใส่แล้วรวยครับ